สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ พบกับฟังสบายๆสไตล์สรนันท์โดยผมสรนันทน์ ร.เอกวัฒน์ นำเสนอเรื่องราวของมิตรชัยบัญชาและคุณกิ่งดาวดารณี และก็เพื่อนพ้องน้องพี่ในวงการบันเทิง พี่ออสเขียนไว้นำมาเล่าสู่กันฟัง ผมบอกเลยนะครับว่าเรื่องที่คุณกิ่งดาวเขียนไว้เนี่ยใครก็ตามทีที่ปรารถนาที่จะมีชีวิตอยู่ร่วมกันเป็นคู่ผัวตัวเมียกัน ให้ตลอดรอดฝั่งตลอดรอดไปเนี่ยฟังเรื่องนี้ได้ประโยชน์ เพราะว่าเขาเป็นชีวิตตัวอย่างจริงๆ ตัวอย่างในการที่ ทำยังไงถึงจะอยู่ด้วยกันได้ นะ คนหนึ่งพยายามที่จะอยู่ด้วยกันให้ได้คือพี่ออสกิ่งดาวดารณี อีกคนหนึ่งรักมากเลยแต่ก็ทำตัวประเภทแบบว่า เอ๊ะไม่น่าไว้ใจ นะถามว่าพี่เชษฐ์รักพี่ออสไหมโอ้โห สุดสวัสดิ์ขาดดิ้น พี่ออสรักพี่เชษฐ์ไหมโอ้สุดสวัสดิ์ขาดใจ แต่สองคนทนพฤติกรรม ลำบาก นะ สุดท้าย ก็ต้องจากกัน แล้วก็ต้องกลับมาเจอกันอีกแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็ จากโลกนี้ไปแล้ว ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียใจมาก ก็ นี่แหละครับ เอ้ายังไม่จบนะครับตอนที่83กำลังจะเริ่มครับตอนที่แล้วมันจบลงตรงที่พี่ออสเตรียมตัวที่จะไปเรียน ที่เมืองนอกแล้ว นะเตรียมเอกสารเตรียมอะไรต่ออะไรเตรียมใบรับรองโรงเรียนที่ต่างประเทศ เขารับรองพี่ออสแล้วว่าให้ไปเรียนพี่ออสบอกว่าไอ้เงินที่เก็บหอมรอมริบไว้ทั้งหมดเนี่ยมันน่าจะเรียนได้สัก 4-5 ปี พูดง่ายๆว่าก็คือว่าถ้าพี่ออสเรียนจบกลับมาก็น่าจะได้งานการที่ดีทำ ก็ยังที่จะมีชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุขไม่ต้องเล่นหนังเล่นละครก็ได้นะ ตอนต่อไปนี้ก็พี่ออสเขียนว่าพี่เชษฐ์นั้นไม่ได้หยุดเพียงแค่แม่ เพื่อให้ช่วยเจรจาให้ผู้เขียนหยุดพยศ แม่เขากล่าวหาว่าพี่ออสพยศนะ พี่เชษฐ์พยายามติดต่อพี่ชายคนเดียวของผู้เขียนซึ่งต่อมาคือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สังกัดพรรคกิจสังคมคือนายนิวัฒน์ จินตวร นะฮะ หรือน้องๆจะเรียกกันติดปากมาตั้งแต่เล็กๆว่าพี่ไข่ นี่คือพี่ชายของ พี่ออสเขาเป็นสสนะครับ พี่ไข่ภูมิใจที่จะใช้นามสกุลจินตวร เนื่องจากคุณตาของเราที่ได้เล่าในตอนต้นๆเรื่องก็คือ คุณตาเป็น พระยาปุรุราชรังสรรค์ธรรมวิมล นะวรสุภาบดี นะฮะวรจินตวร แล้วก็ไม่มีลูกชายซ้ำหลานก็เป็นผู้หญิงทั้งหมด คุณตาจึงขอให้พี่ชายคนโตของเราเป็นตัวแทนของท่าน และให้ใช้นามสกุลของท่านคือจินตวร คุณตานี่ก็คือคุณพ่อ ของแม่นะฮะ เพื่อไม่ให้นามสกุลของท่านสาบสูญไปจากประเทศไทยสสไข่ เดินทางจากร่อนพิบูลขึ้นมากรุงเทพ แล้วดึงตัวผู้เขียนเข้าไปที่บ้านซอยจันทโรจน์วงศ์เพื่อเชื่อมสัมพันธไมตรีกับพี่เชษฐ์ แต่ดูท่าทีแล้ว น่าจะไม่เป็นผล เมื่ออยู่เพียงสองคนพี่ไข่ก็พูดว่า พี่ชายพี่เชษฐ์เขานะ พี่ว่าเรื่องที่คนสองคนเคยรักกัน ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานาน หากจะเกิดการแตกแยก พี่ว่ามันต้องมีบุคคลที่สาม ไม่งั้น มันไม่เลิกกันหรอก พี่ออสก็เขียนไว้ว่ามีแน่ๆ แต่ของน้องไม่ใช่บุคคลที่สาม แต่มันเป็นสิ่งที่ร้ายแรงกว่ามากมาย พี่เชษฐ์ต้องได้รับบทเรียนที่ผิดสัญญากับน้องอย่าง ให้อภัยไม่ได้ถึง3 ครั้ง การทำงานนั้นหากจะมีการเตือนและให้อภัยกันเพียง3 ครั้งก็ถือว่าเพียงพอแล้วจะไม่มีครั้งที่4น้องขืนไปอยู่กับเขาอีกก็เท่ากับยอมให้พี่เชษฐ์ทำอะไรได้ตามความพอใจของเขา ไม่มีความเกรงอกเกรงใจกัน พี่ไข่ ออสอยู่ไปก็เท่านั้นแหละ สรุปว่าพี่ชายต้องจนด้วยเหตุผล แล้วเดินทางกลับร่อนพิบูล ด้วยความเห็นอกเห็นใจน้องเขย ทว่าก็ยอมรับฟังเหตุผลของน้องสาวด้วยเช่นกัน ความสับสนวุ่นวายยุ่งเหยิงในเวลานั้น มากเกินกว่าจะนำมาเล่าให้ฟัง ผมบอกแล้วไงว่าบางเรื่องพี่ออสก็ไม่ได้เล่า พอเล่าไปแล้วมันก็ไม่ไปเกี่ยวข้องกับคนโน้นคนนี้ประจานกันอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเผลอๆมันก็จะไปผิดกฎหมายอะไรอย่างเงี้ย พี่ออสก็ไม่เล่า เก็บความเจ็บปวดเอาไว้ใน ตัวของตัวเอง นะฮะคือเล่าไปแล้วบางทีทุกคนก็จะพากันเดือดร้อนหมดที่พี่ออสเขียนไว้ว่าทุกคนถ้าเล่าแล้วจะเดือดร้อนไปหมด แต่ ทุกคนในครอบครัวรวมทั้งคุณแม่ เมื่อได้สัมผัสตัวจริงกลับสงสารและเห็นใจพี่เชษฐ์ และช่วยทุกวิธีทางที่จะนำให้ผู้เขียนกลับไปใช้ชีวิตร่วมกับพี่เชษฐ์ดังเดิม คุณแม่ท่านลืมไปสนิทว่าครั้งหนึ่ง ท่านเองนั่นแหละเคยกีดกันลูกเขยคนนี้จนกระทั่งท่านได้เสียลูกสาวไปจากบ้านระยะหนึ่ง ท่านคงจำได้ใช่ไหมว่า พี่ออสก็ไปออกปากกับคุณพ่อคุณแม่ว่าจะขอมาอยู่กับมิตรชัยบัญชาแต่มันเปิดเผยไม่ได้คือแต่งงานไม่ได้ขอมาอยู่ด้วยกัน พ่อกับแม่พูดว่าไง ผู้ชายในวงการบันเทิงเนี่ยโดยเฉพาะเขาดังเนี่ยเขาก็เหมือนแมลงภู่ตอมดอกไม้ดอกโน้นดอกนี้เดี๋ยวเขาก็ทิ้งไปผู้หญิงสวยๆในวงการมันเยอะอย่าไปเอาเลยอย่าไปอยู่กับเขาเลยลูกอย่าไปนั่นเลย แต่พี่ออสก็ไม่ฟังไง นะฮะความรักไง แต่ผู้เขียนไม่เคยคิดว่าคุณพ่อคุณแม่ที่ห้ามครั้งนั้นเนี่ยผิด เพราะพ่อแม่ทุกคนย่อมห่วงและรักลูกเป็นธรรมดา ใครบ้างจะคิดว่ามิตรชัยบัญชา จะจริงจังกับเด็กกะโปโล ลูกสาวคนนี้ของท่านจนวินาทีสุดท้ายเช่นนั้น คือ ผมและท่านผู้ฟังก็คงจะสรุปเหมือนกันว่า พี่เชษฐ์ เขาไม่รักใครเลยนะเขาก็มีลูกกับคนโน้นคนนี้แต่เขาทุ่มเท สุดๆมาที่กิ่งดาวดารณีคนนี้ งานภาพยนตร์และงานโทรทัศน์ของผู้เขียนไม่ได้ลดน้อยถอยลงไป ตรงกันข้ามกลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนับเป็นยุคทองของผู้เขียนจริงๆยิ่งงานเพิ่มการเดินทางไปต่างประเทศก็ยิ่งยากขึ้น มีทางเดียวคือค่อยๆบอก เจ้าของหนังเจ้าของละครแล้วก็ปฏิเสธงานใหม่ คือบอกเจ้าของหนังเจ้าของละครในที่ผมพูดในที่นี้คือว่า ให้เร่งถ่ายให้เร่งปิดตัวพี่ออสไปก่อน เพราะว่าเขาจะไปเรียนหนังสือต่อต่างประเทศแล้วส่วนงานติดต่อเข้ามาใหม่เนี่ยก็คือว่าไม่รับ ซึ่งก็น่าเสียดายนะ นักแสดงดังๆเนี่ยเงินมันไหลมาเทมายิ่งกว่าถูกหวยอีกนะฮะ และก็ พยายามจะสะสางงานเก่าให้มันจบไปโดยเร็ว เพราะผู้เขียนไม่ต้องการอยู่เมืองไทยในขณะที่การเลือกตั้งประกาศผล พี่ออสบอกมันปวดมันเจ็บ ต้องการจะไปให้พ้นเมืองไทย ไม่อยากเห็นไม่อยากได้ยินว่าพี่เชษฐ์สอบได้หรือสอบตก พี่เชษฐ์เองพยายามทำตัวปกติ เมื่อมีเวลาก็จะมาที่บ้านซอยกลาง ผู้เขียนอยู่บ้านบ้างไม่อยู่บ้าง พี่เชษฐ์ก็จะใช้ความอดทนและความเยือกเย็นเข้ามาหาเพื่อต้องการชนะใจพี่ออส วันหนึ่งพี่เชษฐ์นำข่าวมาบอก ข่าวอะไรเหรอครับ ออส พี่จะไปถ่ายหนังที่อินเดีย พี่บอกให้เจ้าของหนังเอาออส แสดงด้วย พี่ออสถามอ๋อเหรอแล้วเจ้าของหนังเขาเอาเหรอ เฮ้ยเราตกลงกันแล้วเขาจะเอาออสไปแสดงด้วย <laughs> ทั้งที่เมื่อก่อนนี้จะตามไปอยู่ห้องข้างๆยังไม่ให้ไปเลยที่ฮ่องกงสิงคโปร์เลยเนี่ย นะ พี่เชษฐ์เคยพูดเสมอว่า ถ้าไม่มีใคร ให้ทุนไปดูงานเกี่ยวกับภาพยนตร์ในต่างประเทศ พี่ พูดอย่างเงี้ยขอโทษพี่เชษฐ์เคยพูดว่าถ้ามีใครให้ทุนไปดูงานเกี่ยวกับหนังที่ต่างประเทศจะขอไปดูงานการถ่ายทำไปดูงานเรื่องเกี่ยวกับหนังเนี่ยที่ประเทศอินเดีย คืออยากไปดู เขาทำหนังที่อินเดียมากตอนนั้นอินเดียโอ้โหแต่ละเรื่องเนี่ยนะไอ้เป่าปีที่ไอ้งูมันโผล่มาเนี่ยนะ หนังอินเดียมาเรื่องไหนเรื่องนั้นเลยได้เงินไม่ต้องห่วงเลย คุณเชษฐ์เขาก็เลยอยากจะไปเรียนรู้ ทีพี่ออสก็เลยถามเหตุผล พี่เชษฐ์ก็ทำท่าตลกหัวเราะ และพี่เชษฐ์ก็บอกว่านารายนาราย แล้วก็ทำท่าเหาะเหินเดินอากาศอย่างที่ภาพยนตร์อินเดียสร้างโดยใช้เทคนิคทำให้เราไปดูแล้วหนังอินเดียนี่มันสนุกสนานไอ้พรหมเหาะพรหมลอยได้เนี่ยนะหนังอินเดียทั้งนั้นแหละ ฮะตอนนั้นเนี่ยไอ้เทคนิคง่ายๆอย่างเงี้ยอินเดียทำก่อนไอ้เป่าปีแล้วงูโผล่ขึ้นมาเนี่ยโอ้ยนะ คนไทยเลียนแบบมาตั้งหลายเรื่องแต่ก็ไม่เนียนเหมือนอินเดีย นะไม่เนียนเหมือนอินเดียแต่ในวันนั้น พี่เชษฐ์ทำท่ายังไงพี่ออสบอกไม่ตลกเลย ไม่ตลก แล้วก็ตอบพี่เชษฐ์ว่าออสไม่ไป พี่เชษฐ์อยากไปก็ไปคนเดียวสิ สมัยก่อนไปฮ่องกงไปญี่ปุ่นไปสิงคโปร์ขอไปด้วยทั้งที่ไปคนละเที่ยวบินพักคนละที่ยังไม่ให้ไปกลัวเสียภาพพจน์มิตรชัยบัญชา <laughs> ตอนนี้จะมาพาไป และนี่นับว่าเป็นครั้งแรกในรอบ5 ปีที่อยู่ด้วยกัน <laughs> จะพาไปถ่ายหนังด้วย มันดูแปลกๆนะคะพี่เชษฐ์ รู้แน่ว่าพี่เชษฐ์เสียใจและน้อยใจในคำพูดของผู้เขียน แต่ก็ยังมีความอดทน ไม่โต้ตอบ เพียงขอให้ผู้เขียนตัดสินใจใหม่อีกครั้ง แล้วพี่เชษฐ์ก็จะคอยคำตอบ จากนั้นก็ออกไปทำงานและหมกมุ่นอยู่กับการเตรียมตัวหาเสียงต่อไป ประมาณเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2511 พี่เชษฐ์เริ่มหมุนเงินไม่ทันหลายครั้งที่พี่เชษฐ์ยกหูโทรศัพท์ถึงผู้เขียน <laughs> ดูดไปหมดเลยนะ ดูดเงินมิตรชัยบัญชาไปหมดเลยนะ โทรมาหาพี่ออสบอกว่าออสช่วยเขียนเช็คให้พี่ 60,000 นะ เดี๋ยวให้ไอ้เทืองไปรับ พี่ออสก็ไม่รู้จะว่าไงค่ะ รับคำโดยไม่ต้องคิดสำหรับเรื่องเงินถ้ามีจะไม่เคยอิดออด ไม่ถามว่าจะเอาไปทำอะไรด้วย ซึ่งพี่เชษฐ์ไม่ทำแบบนี้บ่อยนักนอกจากอยู่เมืองนอก และถึงกำหนดจะต้องจ่าย อะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเป็นการผ่อน จึงให้ผู้เขียนสำรองจ่ายไปก่อน แล้ว พี่เชษฐ์ก็ไม่เคยผิดสัญญาคือนำมาคืนให้ทุกครั้ง ครั้งนี้เนี่ยหาเสียงแง่แง่ไอ้ 60,000 เนี่ย แต่คราวนี้ และอีก 2-3 ครั้งต่อมาผู้เขียนชักไม่แน่ใจว่าที่โทรมาขอเงินนั้นน่ะ ขาดจริงหรือว่าลองใจผู้เขียน หรืออยากจะยั่งว่าผู้เขียนมีเงินติดตัวอยู่หรือเปล่า เพราะพี่เชษฐ์ไม่เคยถาม ไม่เคยต้องการรู้ว่าผู้เขียนมีเงินเท่าไหร่ เอาไปทำอะไรบ้าง ตลอดเวลาที่ใช้ชีวิตร่วมกันมาหรือว่าพี่เชษฐ์ใช้เงินหาเสียงไปหมดแล้ว ความไม่แน่ใจรุมเร้าเข้ามาในความคิดแต่ไม่คิดเสียดายเงินที่พี่เชษฐ์ขอ กลับดีใจที่ได้มีโอกาสช่วยเหลือคนที่เรารัก แต่จะมีความสบายใจมากกว่านั้นถ้ารู้แน่ว่าพี่เชษฐ์ไม่ได้เอาเงินไปใช้ในการหาเสียงเลือกตั้ง เพราะนั่นคือสัญญาณเตือนว่าสถานการณ์การเงินของพี่เชษฐ์เริ่มแย่ เหตุการณ์ยิ่งบ่งบอกชัดเจนขึ้นในระยะต่อมา คือต้นเดือนสิงหาคม 2511 ที่จำได้แม่นยำเนื่องจากวันที่ 5 สิงหาคมเป็นวันคล้ายวันเกิดของผู้เขียน หลังจากทำบุญตักบาตรเสร็จแล้วจะเลี้ยงฉลองพบปะเพื่อนฝูงในเวลากลางคืน ซึ่งจัดขึ้นที่บ้านซอยกลาง และสปอนเซอร์ก็คือพี่เชษฐ์มิตรชัยบัญชา ผู้ไม่เคยปรากฏตัวในงานเลยแม้แต่ปีเดียว แต่จะย่องมาตอนแขกกลับหมดแล้วทุกปี ในปีนั้น พี่เชษฐ์ไม่ได้ส่งเงินมาให้ คุณเทืองมาพร้อมกับข่าวว่า <laughs> อะไรเอาไว้ตอนหน้าแล้วกันนะครับตอนนี้เวลามันกินเข้ามาพอสมควรแล้วติดตามรับฟังได้ใหม่ในตอนต่อไปครับตอนนี้สวัสดีครับ